ผมคิดว่าสิ้นเดือนเนี่ยมีโอกาสจะบวกน้อยๆ ไม่รู้ในความคิดผมพันสี่บวกขึ้นไปหน่อยได้เลยผมไปมองเดือนหน้ามากกว่าว่ามันอาจจะดีกว่านี้ในมุมของตัวเลขอื่นๆ ที่มันต้องเอาชนะสิ่งที่ไม่ดี ผมยังคิดว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตกตะกอน settle คือฝรั่งเนี่ยไม่ซื้อไม่ขายเยอะ
อ่า
อย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นนะสองวันนี้ซื้อใหญ่เลยนะ
ครับ ครับ
แต่ขายที่เหลือขายหมด
อ่า
<laughs> วันนี้ฝรั่งซื้อไปพันกว่าที่เหลือขายหมด
ใช่ใช่ใช่ เออ ครับ
เมื่อวานฝรั่งก็ซื้อนิดหน่อยใช่ไหมคือเอาเป็นว่าตอนนี้เน็ตไปเน็ตมานะ
อ่า
ทั้งเดือนนะไม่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 นับเดือนที่แล้วนะ
อืม
ก็เกือบเกือบศูนย์นะประมาณนะศูนย์นะ
อืมใช่
ถูกไหม
ใช่
คือผมคิดว่าสิ้นเดือนเนี่ย มีโอกาสจะบวกน้อยๆเซ็ตก็คง ไม่รู้ในความคิดผมพันสี่บวกขึ้นไปหน่อยได้อะไรนิดหน่อยแค่นั้นแหละ
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
คราวนี้ผมไปมองเดือนหน้ามากกว่าว่า มันอาจจะดีกว่านี้ในมุมของ ตัวเลขอื่น ๆ ที่มันต้องเอาชนะสิ่งที่ไม่ดี หรือมันไม่เกิดผมว่านะ
ครับ
แล้วตอนนี้ตอนเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวใหญ่อะ มันนอกเหนือจากก่อนหน้านี้นะ ที่ tourism มากับคุณเอกกับไฟฟ้าแค่นี้เองนะ ที่เหลือคุณดูแต่มันก็ไม่เห็นไปไหนเลย
อืม
นิ่งๆอ่ะนิ่งๆแล้วกันอ่ะนิ่งๆเนาะ
อืม
มันมันก็เลยทำให้เซ็ตมันไม่ ไม่ไปไหนหรอก
ครับ
แต่ เรานี่ ต้องเรียกว่า ตามจีนมาติดๆเลยนะ ในช่วงในเชิง underperform นะตัวตัวที่ผมอยากเชียร์วันนี้นะครับ
ขึ้นเนี่ย
ตัวอันแรกเลย
คือ
NER
อ๋อเขา trading ยางนี่ตัวนี้
อ่า
อืม
เขามีโรงงานเขาเหมือนศรีตรังเนี่ยแต่สิ่งที่เขาต่างอย่างนี้ครับ ข้อแรกเลยศรีตรังเนี่ยทำไมขึ้นเร็วเพราะหนึ่งเขาประกาศ dividend เยอะใช่ไหมที่เมื่อกี้ผมพูดแล้ว
ครับ
ว่า
ครับ
อันที่สองคือศรีตรังเนี่ย ขาดทุนปีที่แล้วส่วนใหญ่
อืม อืม
เหตุผลเพราะว่าศรีตรังเขามีนโยบายที่ไม่เหมือนบริษัทนี้นะ NER กับศรีตรังเนี่ยทำธุรกิจเหมือนกัน
ครับ
แต่กลยุทธ์ไม่เหมือนกัน
อืม อ่า
ศรีตรังเนี่ยเขาใหญ่ที่สุดในประเทศ จริงๆเขายังก็ผมไม่แน่ใจว่าใหญ่ที่สุดในโลกว่าตอนนี้เพราะว่าประเทศไทยหลายคนอาจจะทราบหรือไม่ทราบ
อืม
เมืองไทยเราเป็นคนปลูกยางมากที่สุดในโลก
อืม อืม
ห้าล้านตัน ทั้งโลกอ่ะสิบสี่ล้าน
ครับ
เบอร์สองหลังจากเราเนี่ยไม่เกินสองล้าน
อืมใช่
ดังนั้นเบอร์สองห่างกับเราเยอะนะ
ใช่
ตอนนี้ในห้าล้านน่ะคุณรู้ไหมศรีตรัง เอส ที เอ เนี่ยมี มีกำลังการผลิตยางขายส่งออกเนี่ยสามล้านกว่า
สามล้านกว่าก็เป็นเจ้าใหญ่สุดเกินครึ่งอ่ะ
ใช่แต่
อืม
แต่นะครับ แต่เขาผลิตยางปีหนึ่งส่งออกแค่ล้านกว่าตันเองนะ
อืมอืมอืม
คือหนึ่งในสามของยูเทไลเองนะ
อืม
คุณรู้ว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นนะ
เพราะ
เพราะเขามองว่าอย่างนี้ครับ ตอนนี้เมืองไทยเนี่ยกลายเป็นเจ้า เพราะว่าอินโดกับมาเลเนี่ยไปปลูกปาล์มซะเยอะ
อืม
คือโค่นยางปลูกปาล์มตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละโค่นยางปลูกทุเรียน
เออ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 
เฮ้ยจริงเป็นเรื่องจริงนะเมืองไทยก็เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริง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 
มันเลยทำให้ยางเนี่ยมันมีมันมีแต่หายไปไง supply เพราะฉะนั้นตอนนี้เมืองไทยกลายเป็นเจ้า
อืม
เจ้าของยางพาราเมืองเมืองนะแต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับว่าแล้วหลายคนก็ต้องเข้าใจว่ายางพาราธรรมชาติเนี่ยเวลาไปทำรถยนต์ยางรถยนต์เนี่ยมันแทนด้วย
ครับ
ยางสังเคราะห์หมดไปได้นะมันต้องผสมกัน
อืม อ่า
แปลว่ามันต้องใช้อะเอาภาษาอย่างนี้แล้วกัน ดังนั้นเนี่ย
อืม
ศรีตรังเขาก็ผู้บริหารเขาเลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้นะเราค่อยๆขยายกำลังผลิตแล้วเราก็กวาด เอ่อขยายเอาว่ากวาด supply อ่ะให้มาอยู่ในตัวเราให้หมด แล้วในที่สุดเราก็จะ
ครับ
control ตลาดได้
อืม
อันนี้คือความเชื่อของเขานะ
เขาเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
ใช่ซึ่งตอนนี้มันก็เลยทำให้เขาอ่ะ
เอาอย่างนี้เขาก็ต้องไปทำอะไรในโตคอมดิ
ก็ไม่รู้เขาอ่ะอันนี้คือแล้วแต่เขาอ่ะแต่แต่
อ๋ออ๋อผมผมเดาเลยว่าต้องมีอ่ะเพราะว่าอย่าลืมนะเขามีของอยู่อ่ะ คุณจะไปเล่นฟิวเจอร์เล่น spot คุณมีของอ่ะ
ก็คือถ้าเกิดของคุณเก็บไว้เยอะใช่ไหมแล้วเกิดตลาด
เออ
มันก็มันหนึ่งจุดหนึ่งมันก็จะมีอิทธิพลต่อตลาดได้ถูกไหมล่ะ
ใช่แล้วคุณยิ่งยิ่งเข้าไปลุยในโตคอมเนี่ยแล้วคุณมีของอยู่ในตัวด้วย
ผมผม ผมขออนุญาตแก้ไขข้อมูล ผมขออนุญาตแก้ไขข้อมูลของพี่
เออ ว่าไงพี่เต่าเชิญ
นะครับเอ่อเรื่องปริมาณยางที่เราเราปลูกได้เนี่ยปีละห้าล้านตันเนี่ย
ครับ
แต่ปริมาณการใช้ของศรีตรังสามล้านตันเนี่ยมันไม่ใช่ใช้ยางดิบทั้งหมดเพราะว่ายางดิบหนึ่งกิโลเนี่ยไปผลิตถุงมือเนี่ยได้เป็นพันๆคู่เลยนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ปริมาณที่ใช้จริงเนี่ยมันไม่ถึงเพราะว่าเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลแล้วเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ปริมาณการแปรรูปสัดส่วนที่เป็นอุตสาหกรรมจากยางพาราของเราเนี่ยทำได้ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณยางที่เราปลูกได้ทั้งหมด
อืม
ใช่ครับใช่
อืมเพราะฉะนั้นปริมาณ
ผมผมผม
อืม
ยางที่ศรีตรังใช้เนี่ย
ผมหมายถึงว่าเราเราเปลี่ยนแล้วเราก็ส่งออกเป็นยางเราไม่ได้แปรรูป
อืม
เราส่งออกเป็นยางดิบ
ผมหมายถึงว่าโรงงานที่ทำเนี่ยมันเป็นแค่ยางแท่งยางก้อน
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่
มันยางมันมีสองสามอย่างเองครับ
ครับ
<laughs> แท่งยางก้อนแล้วก็ยางน้ำไอ้เขาเรียกน้ำยาง
อืม
หาน้ำยาง
ลาเทค
ใช่
แต่ลาเทคเนี่ยส่วนใหญ่ เราเอาไปผลิตถุงมือ
อืม
ใช่
เราไม่ค่อยได้ขายออกไปข้างนอกเท่าไหร่
ใช่แต่
ครับ
แต่ไอ้ที่เราขายไปข้างนอกส่วนใหญ่มันจะเป็นยางแท่ง
แต่พอยใหญ่นะ
อืม
เออถูกต้องแต่พอยใหญ่ที่ผมมานั่งคิดนะพี่หมู
อ่า อ่าแล้วเขาก็เอาไปทำยางรถยนต์อะไรของเขาอะครับมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้า นี่พี่หมูเพิ่งคอมมิวนิสต์มาใช่ไหม
ใช่
ผมอะเป็นผมนะผมจะถามเรื่อง
ไม่ไม่ผมไปคุยมาหมดแล้วล่ะผมถึงเพราะเพราะนั้นผมสนใจคือถุงมือเนี่ยผมเป็นคนทำ
เรื่อง
underwrite ใช่ไหมคุณเอกตอนนั้น
อ่าอ่าสมัยก่อนสมัยนั้น
ผมสนใจอยู่แล้ว แล้วผมก็เลิกดูมันไปนานแล้วจนกระทั่งผมมาเพิ่งมาขุดมันมาเมื่อสามตรงสามอาทิตย์ที่แล้วเสร็จแล้วไอ้ตัวศรีตรังแม่เนี่ยผมก็สนใจราคายางเพราะผมเห็นมันขึ้นเยอะไง
เออ เออ
แล้วผมก็เลยไปนั่งคุยสิ่งที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าคุณจะผลิตรถน้ำมันหรือรถ อี วี มันก็ต้องใช้ยาง
ใช่
อันนี้หนึ่งอันที่สองยางเนี่ยยางรถยนต์นะ มันใช้ยางสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
อันนี้ใช่ก็ไอ
มันก็ต้องผสมอ่า
ยางเรเดียนเนี่ยที่เราคุยกันยางเรเดียนเนี่ยเขา
อันที่สามพอเมืองไทยเราผลิตเยอะเราอ่ะไม่ได้แปรรูปเยอะโอ้ถ้าเราแปรรูปเยอะเราอาจจะรวยแล้วก็
อืม อืม
<laughs> เราก็ไม่ได้แปรรูปเยอะจริงๆไม่น่าเชื่อนะยางเนี่ยกับผลิตภัณฑ์ยางรวมกับยางสังเคราะห์ที่มาจากปิโตรด้วยเนี่ย
อืม อืม
เป็นเป็นการผลิตสินค้าส่งออกใหญ่เป็นต้นๆของประเทศไทยเลยนะ
อืม
ซึ่งมูลค่ามันเยอะนะ แต่ประเด็นคือว่า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่หมูสรุปเดี๋ยวเวลาเราไม่เยอะวันนี้อยากได้อย่างน้อยสองตัว
อ่ะโอเคสรุปกลับมาอย่างนี้ครับว่า
คือ NER ซื้อได้
ผมมอง เอ็นอี อาร์ เพราะว่า NER ข้อหนึ่งที่ต่างคือ NER ไม่ได้สร้างกำลังการผลิตและเหลือเยอะ
อืม
อืม
ผลิตที่ผมหมายถึงว่าเอายางเนี่ยมาแปลงเป็นยางก้อนอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้แปลงเป็นสินค้า
อืม
end product ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อืม
คือเขาอ่ะมีกำลังประมาณห้าแสนบวกลบห้าแสนกว่าเขาก็ผลิตแค่นี้ปีหนึ่งขายแค่นี้
ครับ
เพราะฉะนั้น utilize ก็จะสูง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาราคายางขึ้นเนี่ยเขาจะได้ แต่ว่าศรีตรังเนี่ยจะเหลือกำลังการผลิตเยอะ เพราะฉะนั้นศรีตรังเนี่ย ถ้าถ้าเขาผลิต quarter หนึ่งต่ำสามแสนเขาขาดทุนนะ
อืม
ขาดทุนก็เพราะว่าอย่างที่ผมพูดเนี่ยว่าเขาต้องไป cover ไอ้ส่วนที่ ไม่ได้ใช้
อืม
อืม
อ่างั้นโดยสรุปแล้วผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรก แล้วผมมองว่า เนี่ยดูดูดูชาร์ตมันก็น่าสวยสวยงามใช่ไหมใช่มันก็กำลังมา ผมว่ามันมาตามราคายางแหละ แล้ววันนี้ volume ก็เข้าเยอะมากเลย
อืม
พอๆกับอาจจะน้องๆศรีตรังเมื่อกี้หน่อย
ครับ
ก็เลยเป็นตัวนี้
อ่ะ
ผมมองว่าไปก็สักหกบาทขึ้นนะคุณเอกตัวเนี้ย
อ่ะ หกบาทนะหกบาทขึ้น
ในสักเดือนสองเดือนน่ะเออผมว่ายางมันจะไปต่ออ่ะ
ครับตัวที่สองพี่หมูเอาสักสองตัววันนี้
อ่า ได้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  ตัวที่สองนะ ผม อยากเชียร์อีกตัวเนี่ยมันขึ้นมาเหมือนกันนะวันนี้ก็ขึ้น
อืม
เออแหมแต่ไม่ค่อยไม่แน่ใจเอา EPG ก็ได้ คือจริงผมไม่อยากจะเชียร์ตัวนี้เห็นมันขึ้นมาพอดีเลยแม่งเลยแบบโอ้ลังเล
อืม
EPG เนี่ย ตอนเนี้ย ปีที่แล้วสามไตรมาสเนี่ยออกมาก็ราวๆสักพันล้าน
ครับ
ปีนี้ปีปีของเขานี่มันจะจบเดือนสามนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ
อืม
ปีของเขามันจะประหลาดประหลาดนิดนึง เอ่ออีกสามเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะได้อีกสักสามร้อยกว่าล้าน ปีนี้ปีปีที่จะจบเนี่ยก็คือ พันสามแต่ปีอีกข้ามไปปีหนึ่งหมายถึงว่าจะจบมีนาคมปีหน้า ถูกไหมมีนาคมปีหน้าเนี่ย
ครับ
ผมว่าสักพันหก
อืม
หมายความว่าสิ่งที่น่าสนใจคือหนึ่งบริษัทเนี้ย คุณเคยได้ยินมีคนพูดบอกว่า ใครไม่ทำ เอ ไอ ใครไม่ทำ green อ่า
อืม
อะไรนะอยู่ไม่ได้อ่า
อืม
EPG เนี่ยเป็นทั้ง green green คือขายฉนวน
ครับ
อ่า ไม่ใช่ เอ ไอ อะแต่ว่า อี วี อ่า อี วี เขาก็ขายอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่ากำไรเขาจะอยู่ใน uptrend ตอนนี้อย่างชัดเจนทุกไตรมาสเลย
ครับ
ประมาณสักสามร้อยขึ้นนะพอสามร้อยขึ้นก็
อืม
ปีหน้าก็จะประมาณพันหกเพราะฉะนั้น
อืม
หุ้นตัวนี้ผมว่า สิ้นปีนะเอาสิ้นปีนะ น่าจะ break high เก่าได้
อืมไฮเก่าอยู่ที่ประมาณแปดบาทห้าสิบ
ใช่ แต่ว่าถ้าเอาสั้นๆสักไตรมาสหนึ่งนะผมว่าอาจจะสัก แปดบาทอะไรเงี้ยแต่ก็อาจจะเร็วกว่าที่ผมพูดก็ได้เพราะว่า มันมันเบา
ครับ
แล้วก็ความชัดเจนของกำไรตอนนี้สูง เนื่องจากอะไรรู้ไหมฮะอีกคนหนึ่งคุณอาจจะมองอีกธีมหนึ่งก็ได้นอกจาก
ครับ
อี วี กับนอกจาก Green แล้วเนี่ยคุณอาจจะมองอีกธีมหนึ่งคือมันเป็น คนที่ได้ประโยชน์จาก down cycle
ครับ
ของปิโตรเคมเพราะว่าเขาต้องไปซื้อปิโตรจากปตท จี ซี ไอ อาร์ พี ซี พวกเนี้ย มาผลิต
อืม
ตอนนี้มันเป็น down cycle คุณเอง ดังนั้นหุ้นตัวนี้มันยืนอยู่ในตำแหน่งที่ผมว่า
ครับ
พื้นฐานเนี่ยได้ประโยชน์จากทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยของเขาเองที่มีการปรับตัวดีขึ้น แล้วก็ผมว่าหุ้นมันก็ยังไม่แพงนะมันเคยขึ้นสิบกว่าบาทนะ
ครับ ครับ
แล้วคุณรู้ไหมพันหกเนี่ย
อ่า
ก็คือ กำไรที่เขาเคยทำได้สูงสุดนะ เมื่อหลายปีก่อน
อืม
ตอนที่หุ้นเนี่ยมันอยู่สิบกว่าบาท ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณถามผมว่าถ้ามันทำได้พันหกจริงแล้ว
ครับ
แปดบาทห้าสิบนี่คือธรรมดาผมว่าจะเกินด้วย